สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของ Ong_ree ขึ้นชิงช้าสวรรค์ในรอบ
2 ปีค่ะคุณกิติคะตอนนี้ดิฉันถาปณีเกียรติศรีชัยอยู่บนฮอหมายเลขวัดกำแพงนะคะ ตอนนี้คนกำลังหลั่งไหลมาอย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับการดูคอนเสิร์ตลำไยไหทองคำนะคะ
<laughs> แรงมาก มาดูลำไยเหอะมาดูตากล้องใช่ เอากันคุณสาวค่ะหรอก
ค่ะ
หนึ่งเป็นโป้สวัสดีแล้วกันนะครับ
สวัสดีแฟนๆชาวบางขุนเทียนกรุงเทพมหานครนะคะ เสียงอยู่ไหนจ้า
นี่แหละ นี่แหละ นี่แหละ
เสียงดังมาก ขอเสียงให้แดนเซอร์ได้ไหมคะ
ถูกใจที่สุดคือแดนเซอร์
ดังนะ เยลันอีตอนสาวๆผิวขาวตาคมสมใจ ชาวบ้านละครใจน้องมัน ขอบคุณจ้า มันตรงมันจบระบมระทม
วันนี้นะครับก็พาทุกคนมาเที่ยวงานวัดที่วัดกำแพงนะครับผมและเราก็จะมาดู
ลำไย
ใหญ่ไหทองคำ
ใช่
เดี๋ยวมาดูกันว่าจะสนุกขนาดไหนนะครับวันนี้ถ้าพร้อมมาแล้วไปกันเลย
ขอบคุณจ้า มันตรงมันจบระบมระทมหรือไทยมันอ่อนระทวยไปทั้งอาใจเมื่อผู้สาวเฮาสิเขาเรือนหอ ลงไปในงานมาดังสถานสันหลังคาเฮือนผ่อนอายสาทกอกสะเทือนขึ้นนี่เสร็จเขาแท้ๆ
คือขึ้นชิงช้าในรอบกี่ปีไม่รู้นะนี่
3
คือไม่ได้ขึ้นชิงช้าสวรรค์นานมากอ่ะ บอกตรง
เธอ
<laughs> โอ้ย คุณพี่จะเป็นเล่นโอ้โหโอ้ยมันสูง
ต้องรีเกาะกัน
น้ำหนักรวมกันกี่เท่าไหร่ <laughs> ทุกคนคือไม่ได้ขึ้นชิงช้าสวรรค์นานมาก ทำเป็นเล่นสูงอยู่นะ ขึ้นชิงช้าสวรรค์ในรอบ
2 ปี
นี่ตั้งแต่เด็กอ่ะ ก็คือ
โอ้ ยเสียว
อุ้ย
และ พีก็ทำคอนเทนต์ของพีไปโอ้ย
อุ้ยสูงเด้อสูงทำเป็นเล่น
ทุกทีเลย
<laughs> มันไม่แกล้งมันแกล้งแล้วอยู่ตรงกลางอีกแล้ว อุ้ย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 ให้คนกลัวความสูงทั้งสองคนมาเล่นแป๊บนึงนะ อู้
ลมเย็นนะคะ
ลมเย็นสบายแต่น่าซีดนะ
ฟ้าเสียงหัวเธอ
ขำว่ะ
ค่ะคุณกิติคะตอนนี้ดิฉันถาปณีเอียดศรีชัยอยู่บนฮอหมายเลขวัดกำแพงนะคะ ตอนนี้คนกำลังหลั่งไหลมาอย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับการดูคอนเสิร์ตลำไยไหทองคำนะคะ ซึ่งคุณกิติคะตอนนี้สามารถมาได้เรื่อย ๆนะคะ เราทำการจองที่ด้วยเสื่อ 30 บาทกับทาโร่3ห่อไว้แล้วนะคะ คุณกิติตัดเข้าที่ห้องส่งค่ะ
ซ้ำ
ค่ะคุณกิติคะตอนนี้เราอยู่บริเวณหน้าเวทีคอนเสิร์ตของคุณลำไยไหทองคำนะคะ รู้สึกฮึกเหิมนะคะ มีการเปิดไฟเขียวไฟแดง ฮึกเหิมเลยทีเดียวเชียวเตรียม อย่างนี้เลยค่ะ
ลำไยมา3 ทุ่มตอนนี้6
3 ทุ่ม
โมงกว่าทุ่มหนึ่ง
มา standby ตั้งแต่6:30
เราเฝ้ามากเลยนะครับทุกคน นี่ เดี๋ยวเราดูว่านี่จะสนุกขนาดไหน แรงมาก แรงมาก มาดูลำไยเหอะมาดูตากล้องใช่
พี่นั่งนี่ได้นะคะ
เลิศ เลิศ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  เออ จ้า เลิศ เลิศ เออเลิศ โอ้ เลิศมาก ตอนนี้ลำไยมาแล้ว ว้าว ว้าว นี่แหละนี่แหละ มันต้องอย่างนี้ ว้าวแดนเซอร์ลำไย ว้าว ลำไยมาเอ้า
เป็นประจำมาให้เวลามีเวลาไอ้ก็สนน้องไปนั่งค่ะ
เดวิโก้สวัสดีแล้วกันนะครับ
สวัสดีแฟนๆชาวบางขุนเทียนกรุงเทพมหานครนะคะ เสียงอยู่ไหนจ้า
นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
เสียงดังมาก
ดังมาก
ขอเสียงให้ลำไยได้ไหมจ้า ขอเสียงให้นักดนตรีได้ไหมจ้า ขอเสียงให้แดนเซอร์ได้ไหมคะ
ถูกใจที่สุดคือแดนเซอร์
ดังนะ เสียงดังนะ
ดัง
เดี๋ยวลองขอของเรา
เอาแค่ผู้สาวขาหรอกพ่อแม่ผู้สาวขาเรียน นี่แหละนี่แหละ ไปไป เอาเอามา ของแท้แท้ว่าโอ้ของแท้ของแท้ของแท้ของดีนะเอาของแท้แท้ว่าโอ้ โอ้ โอ้ ไป โอ้ ไป กูของแท้มึงต้องโดนส้นตีนกูแน่ๆ เอ้า เอ้าเอ้า เอ้า เอ้า ไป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  อีวิวสุดมาก ไป มันได้อีกว่ะ เกิดมาเจียมาดึกอยากรอมันนา มาอยากนามันเกยกระเริบจะ
เออเอาอีกเอาอีกเออเออ
ไป
เออ เออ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 
เออมาได้อีก ไปเอาเอาไปไปไป เร็ว นี่แหละนี่แหละถูกต้อง ไปเอาเอา ปั๊บนี่แหละนี่แหละถูกเอาเอาเอา ไปตึงตึงถูกต้อง
เอา เอา เอาอีกเริ่ม เออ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 
อย่าไปยอม
แน่เด้อยามเพิ่นมีแห
สาวจำน้อย
เจ้างามเลิศลอยเลี้ยงลอยมีแฟนหรือยัง14 15ความใจน่ารักน่าจัง
โว้โว้
หลังที่มาได้เจอแม่ ใจดีใจดีแน่นอนใจดีใจดีแน่นอนที่ให้เราลอยเอาเลยนะ รักจะชั่วชีวะ รักจะชั่วชีวะใส่
ค่ะส่งส่งส่งงามงามส่งงามงาม ไปเลยลูกไปเลย
อีสานมาขอเสียงได้เลย
อ่ะส่งงามงามโอ้ เออ เลิศเลิศเลิศงามงามลูกหลาเออ เออ เออไปมวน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 เอวอ่อนๆเอวอ่อนเอวหวานหวานเอวหวานหวาน เออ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  เออ
จะตายแล้ว สนุกเกิน
อีตอนสาวๆผิวขาวตาคมสมใจ ฉันจะเล่าข่าวย้อนไป อายุแกได้แวจาพอดี วันผมตรงมาแต่งองที่นักตายเขาเรียกลายไม้เป็นลูกหอม วันหนาววันในยามราตรีแกสาวพี่ก็ออกมาที่แทนเรา โอ้
สิเป็นล ม
คนเยอะมาก
คือมันเต้นไม่ได้เพราะว่าคนมันแบบ
ใช่
มันยืนกันหมดเลยแล้วมันก็เบียดเบียดกันอ่ะแล้วก็แบบไม่มีที่หายใจ
ใช่ มันไม่มีที่เต้นเลยทุกคน
มันไม่เหมือนตอนที่เราไปหมอลำเนาะมันมีที่
ใช่ ดังนั้นทริปหน้าหมอลำ episode หน้า
รอดูว่าทีหน้าจะพาไปดูหมอลำคณะอะไร เจอเลย วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับ บ๊ายบาย
ใช่ค่ะ
อายุแกได้ไว้จาพอดี พอทุ่มมาตรงมาแต่งบุกเยื้องกายอย่าชักแถวเลียงลายไม้ได้ดูของดี พอลงเอาพัดมายามราตรี